อยู่กับผมเมธกันอีกแล้วนะครับ เพราะวันนี้จะเสียงดังแปลกๆนะครับเพราะแม่ผมไม่อยู่บ้านนะครับ วันนี้ก็14 โมงนะครับผม วันนี้ไอ้ผมมาด้วยนะครับ ส่วนโกอาการเล่นนะครับยังไม่ไปเล่นวันนี้ครับ ผมกลับมาเล่นแพนเวเป็นสอดก่อนนะ ไม่ได้เล่นนานเลยใช่ไหมครับ เลยอัดกับไอ อันนี้มานานละ เลยผมมาอัดกันอีกแล้วครับ อันนี้ผมจะสอนนะ แค่มาอัดเล่นๆนะ แต่มันมีอันใหม่มาด้วย นี่เขาต้องทำกดล็อกนะ กดล็อกข้อ3นะ ก็นะต้องทำ quest ให้ได้นะ ทำ quest นะ ตรงไหนนะ เอาเฮ้ยลืมไปละ โอเคทุกคน ทำ quest ตรงไหนวะ อันนี้ทำ quest ตรงนี้นะ ทำ quest ตรงนี้นะครับผม ทำ quest ตรงไหนก็ได้ ส่วนในเครื่องนี้ผมยังไม่รู้นะครับ
มันจะไปจานโอเค
ในเครื่องนี้นะครับเอา EXP นะเอาแครอทมาใส่นะครับ ตรงนี้
โอ้ตรงนั้นมันสีฟ้านี่นะ
เราต้องเอา EXP นะมะม่วงใส่ก็ได้นะ โทเมโต้อะไรเนี่ย
โอ้ยน้องพี่เทพไม่ต้องกลัวจ้า
เราจะได้ของมานะครับสำหรับเครื่องนี้
ระดับห่วย
เนี่ย
ฉันเซียนมากๆเลยนะ ปลุกฉันด้วย
ฉันเซียนสุดๆไปเลย
แแค่นิดเดียวชิคกี้อุ้มเพื่อมาโยนตรงนี้เนี่ยนะ
ไม่พูดเยอะแล้วพูดเยอะแล้วล่วง นั่นสิสุดท้ายก็ต้องมาโยนตรงนี้อยู่ดีนะ
เป็นแครอทที่ damage เพิ่มขึ้นนะ
หัวฉันหัวแตกไหมเนี่ย
ฝากกดฉันขึ้นไปหน่อย วู้สุดยอด
อ๋ออันนี้คือเอาของคืนครับ
ไงต่อล่ะเนี่ยเอ็นเจ
เฮ้ยชิคกี้จะเห็นก็รู้แล้วไม่ใช่หรือไง
ยิงหัวฉันหมายความว่ายังไงน่ะเธอจะเอาฉันไปทำอะไรเนี่ยเอ็นเจ
ก็แง่อยู่แล้วสิ
สุดท้ายค่ะ
เจ็บเจ็บจะมัดเลยเอ็นเจเบาเบา เกือบหายใจไม่ออกตายแน่
อีก
เอ็นเจข้างหน้านั่นดูเหมือนว่า จะต้องกระโดดไปต่อเอง
รออีก5 นาทีนะครับ
ทำได้เอ็นเจ
แล้วเราก็จะได้ EXP มานะ ผม
ล่วงแล้วอ่ะเหนื่อยเซ็ง
ครับเครื่อง EXP เพิ่ม damage ให้กับสิ่งที่เราใส่ไปนะครับผม ครับสำหรับเครื่องนี้ที่เอาไว้ได้นับ ผม ใครที่อยากจะให้ผมสอนในเครื่อง ใหม่ๆนะครับ อ๋อผมรู้ละ ก็นะครับเอาไอ EXP ที่เราได้มาใส่ตรงนี้เราก็จะผสมได้เลยนะครับ แต่ต้องใส่ให้ครบ300 EXP ก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งอัปเดตมาใหม่เมื่อวานนะ ผมไม่รู้นะว่าทำไงครับ มา กลัว กลัว เฮ้ครับผมก็ นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ขอแค่ EXP นะครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้มันปล่อยไปคลิปสั้นหรอกครับ จะมาดูต่อนะ ตรงนี้นะ เหมือนมีเพื่อนเจนเดลที่มาอัปเดตแบบปลูกสวนของเจนเดลด้วยนะเจนเดล เมื่อวานที่ผมเล่นอัปเดตโก อาการเล่นไก่ เหมือนมีเพื่อนของเจนเดลมาด้วยนะครับผม
ดูเหมือนว่าตรงนี้ฉันจะต้องใช้เธอเป็น zipline
ก็คือแบบ เพื่อนเข้ามาขอแทรกด้วยแบบนี้แล้วก็ มาเขียนอัปเดตแบบนี้นะครับผม ได้ผลนั้นก็ยังอยู่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ราคาการซื้อก็คือ10 ล้านนะ ใครผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำ ตีเบิร์ดให้ถึงขั้น5แล้วก็สู้กับบอสก่อนนะครับ เพราะว่านะครับ ต้นไม้ดีๆอ่ะใช้ หลักล้านใช่ไหม แต่ตอนแรกๆเขาก็ยังไม่มีเลย เอาอะไรไปใส่ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าไปเจอโกโจเพื่อนผมก็ จะให้เลยนะครับผม เลือดหลักแสนเองอ่ะ หลักล้านชิ้นนะอันนี้อะไรเด็ กากไก่มาก โอ้โหทุกคนมันกากไก่มากเลยใช่ไหมครับ นี่เครื่องใหม่นะครับผม
เอาล่ะต่อไปฉันจะเป็นคนแบกเธอไปเองพอผ่านจุดยากมาได้ที่เหลือก็ไม่ยากนะนี่นะ easy easy
ผมจะเก็บอันนี้ไว้ตอนเล่นอัปเดตนะครับ
ข้างหน้านี่มันไม่น่าพูดว่า easy เลย NJ ดูทางข้างหน้านี่สิ
เออ เดี๋ยว
ท่านกระโดดพ
นี่ครับ ขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ 6 นาทีนะครับผม ก็นะครับ โอเคโอเคโอเค ก็นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม นะครับ แบ่งน้ำใจกันด้วยนะ โอ้โห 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 โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า 15 บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย เอา เอ้ย กดปิดนะ